บัดนี้อันไปเห็นอีกไปเห็นอีกหม่องจุดหนึ่งโอ้ยอันจุดนั้นที่ส่องลงมานั่นอันพวกโอ้น่าสงสารได้พวกเล่นบั้งไฟเด้อค่ะเด้อ
จังได๋ก็
พวกเล่นบั้งไฟโอ้
อืม
บั้งไฟ
ยจ้ะ
พระนี่บ่
ปะค่ะ
ทั้งพระทั้งโยมเหรอแม่นบ่
จ้ะ
บ่เคยไปเล่นจักเที่ยดอกพ่อครู
ขอขอขอโทษสักกันในการทำโทษของพระที่เล่นบั้งไฟที่ที่ตำบั้งไฟเห็นไหมค่ะ
อืม เออ
ที่อัดบั้งไฟตำบั้งไฟไหม เอาหัวกะโหลกค่ะได้ค่ะจับทำโทษไหมจับขามัดเอาผ้าเหลืองพันพันพันจับทั้งใส่ครก ใส่ครกที่ตำโอ้ยเนาะ
โอ้ยจะหยาดเลย
ตำตำพระมันจะตำใส่โคกเลย
ตำเอาตำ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 บั้งไฟ
เออเออ
ตำบั้งไฟ
เอาหัวแท่นสากไหมค่ะ
โอ้เอาหัวแท่นสาก
เอาคนไหม
เออ
เฮ็ดกันคักแท้
โอ้
ซุ่มได้เฮ็ดบังปูเหรอวะ
บั้งไฟน้อยก็ผิดอยู่ติบ่แม่นบั้งไฟแสน
บ่เกี่ยวค่ะไม่ว่า
บ่เกี่ยวว่าจะบัง
เออมันเป็นการ
แต่มัน
ไฟแม่
พนันเนาะมันเป็นการพนัน
อย่าไปหาเหรียญมันบ่
จักมันเป็นอันใดอาจารย์
เออเออ
บังไฟนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้คือเห็นจ้าๆกับตาเลยไหมค่ะ
เออเออ
อันไปเพิ่นกำลังจับม้วนพระองค์นึงยังม้วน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 เอาผ้าเหลืองพันไหมเจ้าค่ะ
อืม
พัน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 ขาพันหยังจับย่ออาราคาเขาเจ้าแล้วก็สิแห้งตัวของเขาเจ้าเป็นทิพย์แม่เนาะ
อืม อ่า
กำลังต่ำทำโทษไหมค่ะไปเห็นกำลังทำโทษอยู่อันนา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 เป็ดไหมค่ะ
นานาเปรตนี่
อ่า
นานาเป็ดมันมีหลายอย่างค่ะมีหลายอย่าง
สิ สิสิสิอยู่ อันคุณแม่
จนว่าเขาเอิ้นนานาเปลี่ยนแต่ไปมันมีหลายอย่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ นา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 เปรตนี่สิสิอยู่ในบริเวณของอันอันชั้นดาวดึงส์บ่คะนี่
บ่ no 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 แม่
อยู่อยู่คนละชั้นต่างหากแม่นบ่นี่
no สั่นที่ไกลทางล่างค่ะ
อันสิใกล้เลยติ
อืม
บ่สามารถจะขึ้นพุ่นได้ดอก
บ่บ่บ่ค่ะเป็นบ่ได้
นานาเปรตนี่เป็นสำหรับของพระบ่
ค่ะของพระนานาเป็ด
ที่ที่ที่แม่ไปเที่ยวนี้หมายถึงเฉพาะพระ
ค่ะนานาเป็ดนี่ของพระก็ของแม่ขาวค่ะจำจำศีลถือขาวเจ้าว่าเจ้าสิบ่เป็นเปรตได้
อ๋อ เฉพาะผู้ที่ว่ามีศีล
ค่ะ
ผู้ที่ถือศีล
จ้าเมื่อถือสากปากถือศีลเจ้าว่าสิบ่เป็นเปรตได้
อืม
แม่ไปเที่ยวนี้ไปเฉพาะ
แม่เขาเขาพาไปเฉพาะนั่นเด้ค่ะเขาพาไปจังซั่นเด้
ตัวนี้ อ๋อ
แล้วก็เขาก็พาไปอันที่เบิ่งอันที่ ชาติที่ฉันเป็นจันทาน
อืม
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 คุณยายเป็นจันท่าน
ค่ะฉันเป็นคน
ได้เฮ็ดหยังแหน่จังตายว่าจากท่านจันท่านน่ะ
ฉันเป็นคนจันทานอยู่เป็นคนหัวหยิกตาดำดำเขาว่าโอ้ตาย
คือคนอินเดียนี่ติ
ฉันว่า คือคนอินเดียตัว
บ่แม่นอินเดียซะบ่
จักบ่ฮู้จักตัวนี้บ่ฮู้จักเลยแต่ว่าอันฮู้จักแต่ว่าอยู่พม่า
ฮะ
อยู่พม่าอยู่อันเวียดนามค่ะ
อยู่พม่า อืม
เป็นคนจันทานเวียดนามพม่าไหมค่ะบ่บ่บ่ได้เป็นผิวขาวเด้อผิวดำปิ๊ดเลยค่ะ
อืม
หัวหยิกๆตาเหลี่ยม
อืม เป็นจั่งใดอยู่ช่วงนั้น
ๆอันเขาเขาพาไป
อ่า
เขาเจ้าพาไปเบิ่งคือคือคือเพิ่นสิอยากให้ฉันเนี่ยเอามาเทียบให้คนเบิ่งแหมค่ะ
อ่าอ่า
เพราะว่า ฉันอายุสิบสามปีตาย
สามปี
ชาติแรกจ้ะชาติแรกอายุสิบสามปีพ่อแม่ก็เฒ่าๆเด้ค่ะบ่ได้เอาอันจังซี่แอมแอมบ้านเด้เอาใบไม้ไหมค่ะ
อ่า
อืมใบแอมใบตองแอมใบตองสมัยก่อน
แอมใบไม้ เป็นเขาทำเหมือนกับที่ย่างปลาแล้วก็เอาใบไม้ใส่
อ๋อ
เข้าใจละแอมฝาเก็บตอง
ฝาแก็บตอง
เออเขาย่างนี่ก็
ฝาแก็บตอง
แคบตองนั่นล่ะ
อืม
เออ
ฝาแก็บตองสมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ด
บ้านนี้ไม้ที่นอนนี่เอาไม้เลี้ยนล้ำเด้ค่ะ
อืม
ไม้เลี้ยนล้ำไม้
บ่พา
บอพาค่ะไม้เป็นกลมๆกาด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 ไม้จากอันต่ำมันสูงเพราะว่าความจนเอาเอาเอา
อ่า อืม
เอาเอานั่นมัดไหมเอา
เอาตอก
บ่เอาอันเคี้ยน้ำปลานี่ไหม
เที่ยสมลม
อ๋อ
จักว่าเคี้ยแม่ยังบ่ฮู้แต่ว่าหัวรู้ว่าเป็นเครือ
อืมอืม
เที่ยเถา
อันนั้นไปเฮ็ดเป็นตูบอยู่ข้างวัด
ไม้เถาวัลย์
เออเออ
ห้องเดียวพ่อแม่ลูกอยู่
อืม
เออ
ห้องเดียวฉันเป็นคนไปขอทานพ่อแม่เฒ่าหลาย
เออ
ไปก็บ่ได้ก็มีมีมีลูกผู้เดียวแต่ฉัน
อืม เออ
ไปบ้านนี้ฉันไปขอฉันไปขอท่านเพิ่นเลยสิให้เบิ่ง อันสงสารเด็กขอทานไหมไหนว่าฉันเพิ่นว่าเพิ่นบอกไทยๆ สงสารเด็กเขาขอทานไหมไหน โอ้น่าสงสารเนาะ ขี้ริ้วก็ขี้ริ้วขี้เหร่ก็ขี้เหร่ฉันได้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเลยว่าไปดูถูกตัวเองนั่นแหละชาติเธอเพิ่นว่า
อืม
อืม
ฉันน้ำตาไหลไว้ฉันฉันไห้
แสดงว่ามันเห็นตั้งแต่อดีตชาติแล้วตัวนี้
จ้า
เป็นผู้นั้นมันเห็นเป็นโตเลยตัวนี้
เห็นเป็นโตค่ะสินก็อันสินเหียนเหียนกะลุ่มกะลิ่มบานนี้อัน ไปขอทานมายามแลงมาบ่ได้มื้อนั้นบ่ได้เงินบ่บ่มีแนวซื้อกินข้าวก็บ่ได้กินได้ผักสองกำเขาเอาผักจากตลาดไปขวมถิ่ม
อืม
ผักเหี่ยวๆก็เลยไปลอกออกเอาตั้งแต่ทางในมันตัดเอาสั้นๆค่านี่ล่ะ ก็เลยคิดว่าเห็นพระกายลิบไป พระเพิ่นพระเพิ่นอยู่อยู่ในวัดไหมค่ะ
อ่า
ใจมันได้อยากทานไหมก็เลยว่าเอาสิเอาสองกำเขาลอกของเขาเอาเขาก็ว่าเอาไปเถอะเอาไปเถอะเขาถิ่มเนาะ บ้าน ไอ้หัวหยิกขอทานเอาไปเถอะเขาก็บอก บ้านนี้ฉันไปลอกเอาสองกำขั้นในสองกำแล้วกำหนึ่งจะมาให้แม่ได้ค่ะบ่กับพ่อกับแม่ได้บ่มีเขากิน
อืม
บ้านกำหนึ่งก็เลยว่าจะเอาลวกไปใส่จังหันมื้ออื่นเช้า
อืม
บ้านนี้ก็กำนั่นล่ะ กำหนึ่งมาต้มต้มสดน้ำซื่อๆผักค่ะแม่ค่ะมันบ่จอยมันบ่น่ะสิไปใส่มันบ่มีแนวกินหยังก็บ่มีแนวกินขอทานบ่ได้
อืม
บ้านนี้ บัดบัดบัดที่แท้ กับผักกำนี่เอาไปทาน เอาไปทานเดี๋ยวฉันฉันอยู่บ่ได้โดนฉันเด้สิบสามปีพ่อแม่พันตายฉันตายก่อน ฉันมาตายอยู่แต่แข็งมันบ่บ่มีหม่องตายใส่ข้างวัด ฉันเป็นเด็กน้อยน้อยๆนั่นน่ะอันที่ฉันสิบสามปีเนี่ยเพียงว่าถ้าเป็นงานวัดพาเพิ่นสิเอิ้นไปกวาดตาด
อืม
เอิ้นไปกวาดตาดเอิ้นไปล้างถ้วยในวัด เพิ่นเลยว่าฉันได้อานิสงส์ในจุดนั้นกับ ที่ท่านหน่อยเดียวท่านเที่ยเดียวพร้อมลวกผักบุ้ง
ท่านท่านลวกผัก
ก่อนท่านลวกผักฉันบ่มีแนวท่าน
อืม
เพิ่นเลยว่าฉันนี่ได้อานิสงส์ย้อนกวาดตาดคือพระเจ้าบิณฑบาตก็กวาด
อืม
กวาดน้ำทางให้เขาเจ้าให้เพิ่น
อ๋อ
อันมื้อนั้นมื้อนั้นพระบ่ได้ไปบิณฑบาตเลยบ่ได้เลยเขาเจ้าก็เลยบ่ได้ให้ค่ากวดกวดนำทางกวดทางให้พระไปบิณฑบาตแล้วบ่ได้กินข้าวบ่มีข้าวลุก
อืม อืม โอ้ไม่ออกร่างโบสถ์สิได้บุญหลายเด้เนาะทำความสะอาดโบสถ์เนาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเต็มเต็มเลยค่ะ มานี่บัดพ่อตายตายแล้ว ตายแล้ว มาเกิดชาติที่สองยังได้พ่อแม่ผู้เก่าอยู่เพราะว่า
โอ้ผู้เก่า
อ๋อ
ผู้เก่าพออานิสงส์เฮาบ่ได้บำเพ็ญบ่ได้เลือนเพิ่นมันก็บ่บ่ได้แยกได้
อืม
บัดพ่อต่อมาบัดนี้มาเกิดชาติที่สอง เกิดชาติที่สองก็มามาเกิดอยู่อยู่เมืองโซ่เด้ค่ะเมืองบ่เมืองโซ่พะนะ
เรื่องไหนก่อน โซ่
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 โซ่พิสัย
โซ่ว่าโซ่เวียงจันทน์ไหมคะต่อต่อต่ออันต่อเวียดนามไหม
โซ่
อ๋อ
ฉันบ่ทันไปนั่นเด้ฉันบ่ทันได้ฮู้จักเด้บ่ทันได้โทรถามเขาเจ้ามันเขาเจ้าว่ามีอยู่หั่น
อันอันชาติแรกนี่อยู่เมืองใดก็แม่
อยู่เวียดนามไหมคะ
เวียดนาม
โอ้อยู่เวียดนาม
จ้า
ตอนเป็นเด็กขอทานนั่น
จ้าบัดอยู่เมืองโซ่ก็เป็นเฮียนอยู่อยู่เลาะวัดอีกคือเก่า
อืม
เฮียนห้องเดียวคือเก่าแต่ว่าแอมแอมไม้ไผ่อันเป็นลำแล้วเพิ่นว่าสับโปะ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 
อืม
สฟ้า
จับ
สับปาก
เขาเลี้ยงสับฟากเลยค่ะนั่นล่ะ
สฟ้า
นั่นล่ะก็ก็นั่นล่ะคือคือคือ คือได้ฝากกันละที่แอมก็เป็นอันเดียวกันเด้ค่ะซับอันนั้นล่ะ
อืม
แอม นั่นล่ะ มีแต่ขี่อันนั้น ขูมาใส่คนเนาะขี่
อ่าชีมอด
เขาเอิ้นหยังก่อนขี่มอด
ชีมอด
นั่นล่ะ
แม่งไม่
แล้วอันนี้สิบสิบหกปีค่ะปีสิบเจ็ดเลยมาตายสิบหกปีสิบหกปีกว่าสิบเจ็ดปีเขาเขามาเว้าไปเขาเขาเอิ้นบ่าวนา
อายุสิบหกปี อืม
ไปเข้าบ่าวนาไปเป็นลูกจ้าง
อืม
สิเอาไปเฮ็ดเวียกนำทำนา
อ่า
ไปเป็นลูกจ้าง ไม่เป็นลูกจ้างนี่ เขาเอาไปแล้วเขาเรียกอีนางทาสพันเอื้อนฉัน
อ่า
นางทาส
นางทาสเพราะว่าเขาเสียขอนบักใหญ่ซ้ำนี่ไหมคะแล้วเขาก็จ่อหูสองข้างเขาก็เอาเสือกใส่ให้ฉันเอาเอาเอาแอวพันไหมคะ
อ่า อ่า
พันไปเขาเรียกว่า อีหยังก็อีทุกอีทุกอีหยังอีทุกอีทุก อันพันอันแล้วเขาไถไปเขาไปเขาไปไถตีขี้ไถให้มันแกะ
อ๋อเอาแท่นคุ้ย
แทนควายเขาเอิ้น
อีทุบ
อ๋อ
ทุบฉี่ไถ
อีทุกเออทุกที่ทุกที่ไถเออ
อีทุบฉี่ไถแต่ก่อนสมัยก่อนผู้เฒ่าเขาเรียกแต่มันบ่มีคาด
เออบ่มีขาดนั่นล่ะทุกอีทุก
เอานี่ทุบเอาลากไปมัน ละเอียด
จ้า
อืม